โรคซึมเศร้า รู้ทันรักษาได้ เช็คลิสต์ 4 ข้อสัญญาณเตือนโรคซึมเศร้า 1. <coughs> ความคิด รู้สึกเศร้า หดหู่ สิ้นหวัง มองโลกในแง่ร้าย หวาดระแวง รู้สึกตัวเองไร้ค่า <coughs> สูญเสียความสนใจในกิจกรรมที่เคยชอบ 2. พฤติกรรม เหนื่อยล้าง่าย ไม่อยากทำอะไร การตัดสินใจอะไรแต่ละอย่างแย่ลง สมาธิสั้นลง 3. อาการทางกาย น้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นผิดปกติ นอนหลับผิดปกติ ตื่นเร็ว หรือนอนมากเกินไป หรือนอนไม่หลับ 4. อารมณ์ หงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียว โมโหง่าย รู้สึกโดดเดี่ยว ตัดขาดจากสังคม รู้สึกโดนสังคมทำร้าย ถ้าหากมีอาการข้างต้น ก็แนะนำว่าเราจะต้องรีบฝึกจิตฝึกใจได้แล้ว อย่าปล่อยให้มันเรื้อรัง อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นโรคที่เกิดจากการสั่งการผิดปกติของสมอง ขอให้มันยังเป็นอยู่ในขั้นสภาวะทางจิตใจ อารมณ์ที่ทำซ้ำๆ พฤติกรรมของจิตที่ทำแบบเดิมก็พอ แต่ถ้าเกิดโรคทางสมองแล้วก็ต้องทานยารักษาด้วย รักษาอาการทางสมองควบคู่กับการฝึกฝนอบรมจิตใจ สติสมาธิเท่านั้นที่จะช่วยเราลดพฤติกรรมที่มันไม่เป็นมิตร มันไม่เป็นกัลยาณมิตรต่อตัวเอง ผลิตความคิดที่ผิดๆ ผลิตความรู้สึกที่ทำร้ายตัวเองได้ ดังนั้นนี่แหละเราจะต้องมาเห็นค่าให้ค่ากับการฝึกจิต ฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองได้แล้ว ให้เป็นมิตรกับตัวเองให้ได้ จะได้ไม่โหยหาความรักจากคนอื่น และให้ความรักกับคนอื่นเป็นด้วย
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ